อ๋อแล้วลุงมีทำสดป่ะ
นี่ไง
ทำใหม่ใช่ป่ะ
ทำใหม่ไม่ได้แล้วมันไม่มีแป้ง
อ๋อไม่มีแป้งแล้ว
ผมเหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่ 4 กล่อง
อ๋อเหรอ โหนี่ตามลุงมา3 วันแล้วเนี่ย อ๋อเนี่ย
ข้างใน
เป็นอย่างงี้ไง
เนี่ย
อ๋อโอ้โหถ้าจะ
อ๋อ
หากินยาก
บอกว่า เหรอ
เนี่ยราดด้วยน้ำนี่
เฮ้ยนั่นเราราดก็กินเลยเดี๋ยวตรงนี้
กี่กล่อง ผมเหลืออยู่4 กล่องแค่นี้มีแป้งห่อแล้ว
อ๋อคือปกติก็คือห่อปกตินะ
อ๋อ
เนี่ยห่อปกติอะ
อันนี้เครื่องมันเหรอ
ไม่ใช่น้ำราดอะ
น้ำราดเครื่องอยู่ในตู้
อันนี้มันร้อนไง
นี่ไง นี่ไงปกติเห็นป๊อกป๊อกที่เป็นเตี๋ยว
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวอะวันนี้มีเจอปอเปี๊ยะสดที่ไหนฮะ
ใช่ ปะเปียซิ่งปะเปียซิ่ง
เช้าอยู่สวนหลวงอ่ะสวนหลวงที่ป้าทุบรถอ่ะเนี่ยมัน
สวนหลวงประตูหลังอ่ะ
ประตู5
อ่า
อ๋อ
ใช่สวนหลวงประตูหลังเขาจะรู้กัน คนเล่นเขารู้เรื่องเขารู้กัน
นี่นะต้องครบนะ
คนเล่นเขารู้กัน
25 ปีแล้วผมขายตั้งแต่ปี41ผมเจอวิกฤตต้มยำกุ้งปี40เนี่ย แล้วก็ออกมา
ถึงมาขายเหรอ
อืม
เมื่อก่อนทำร้านอาหารแล้วก็
ที่ไหนอะลุง
ท่าเรือคลองเตย
ทำร้านอาหารเลยเหรอขายอันนี้อยู่ปะ
ไม่ใช่ไม่ได้ขายเป็นแบบกึ่งภัตตาคาร
โอ
โห้
ย
มันเป็น ขายพวกศุลกากรชิปปิ้งอ่ะ
จากภัตตาคารเหรอ
ตัวนี้
จากภัตตาคารนะ
ไม่ใช่ภัตตาคารกึ่ง
กึ่งภัตตาคาร
อ๋อ
ร้อยนี่ครับ เนี่ย
ชุดละ50
นี่ผมนึกว่า
สักครู่นะครับลุงเดี๋ยว
นี่สแกนสแกนไปสแกนไป นี่ครับตามลุงมา3 วันครับบอกเลย ของแท้
คุณครับ
ตู้ไม้ของแท้
ผมปวดยีและตังไป
อันนี้
นี่
ผมบอกว่า
หมูตั้งตอนนี้มาโล400 มันมารับจากไม่รู้หรอกเพราะว่าหมู
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเราตามลุงอ่ะเราไม่ได้กินนะเพราะลุงหมดนะ
มันหมูไอ้นั่นอ่ะ
หมด
เออ
นี่หมดนะ
แต่โลละ400ต้องมารับจากเยาวราชเนาะ
อ่าใช่ที่อื่นไม่มีขาย
ที่อื่นไม่ที่อื่นมันก็ต้องไปรับเยาวราชมาแล้วก็มาขายบวกเข้าไปอีก
บวกอีก100อะ
โอ้โห อ๋อ
หากินยาก
ข้างในมีอะไรเต้าหู้เหรอ
เต้าหู้กุนเชียงหมูตั้งไข่ถั่วงอกแตงกวา
หมูตั้งหมูตั้งคืออะไรอ่ะ
อะไรนะก็
หมูตั้งตัวนี้ไงตัวสีน้ำตาลเนี้ย
อ๋อตัวสีน้ำตาล
ลุงสมยศนะครับ
ครับผม
หมูตั้ง
โลละ400เนาะ
ฮะ เหรอ
ตัวนี้แพงที่สุดกุนเชียงยังโลแค่200กว่าครับครับขอบคุณครับ มาแล้วครับ
จากกุ๊กภัตตาคาร
ครับ
ไม่ใช่ผมเป็นบริกร
อ๋อ
พ่อผมมา
บริกร
ทำงาน
เป็นเถาชิ่วต้องบอกว่าจริงๆก็คือเชฟใหญ่นั่นเอง
หืม
เถาชิ่ว
ลุง
เถาชิ่ว
ลุงอ่ะ
ภาษาจีนก็พ่อ
พ่ อลุง
อ๋อ
ผมมาเป็นบริกรรับแขกอยู่ห้องแอร์พวกศุลกากรชิปปิ้งจะมาทาน
อืม อืม
ที่ร้านไงเราเป็นฝ่ายต้อนรับเช็คบิลเปิดเพลง
เหรอ แล้วร้านเขาปิดไป
มันไม่ได้ปิดมันจากข้างบน
ก็คือโดนอ่ะ
มันเต็มใช่ไหม
อืม
พอเศรษฐกิจมันพังมันก็ โล่งเลย
เหรอ
แล้วเราเพิ่งกู้มาเซ้งตึกได้แค่2 ปี
อ๋อก็เจอวิกฤตไง
แล้วดอกเบี้ ยตอนนั้นมันไม่ใช่ถูกๆนะ
โอ้ย10 กว่า
16 16
ได้16%
ครับ
แต่ต้มยำกุ้งเละกันหมดนะต้มยำกุ้งเนาะ
มันขึ้นเป็นสองใช่ เอาคุณดู
มันใครจะรู้ล่ะ
เนาะน้ำมันทำมาจากอะไรบ้างลุงทำไมมันถึงอร่อย
เอ้า <laughs> อร่อยมันก็คือผมใส่ใจ
นี่
อ๋อ
<laughs> ไม่หรอกมันคือปอเปี๊ยะมันก็คือ
หืม
มันถ้าไอ้ที่เราไปกินร้านอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ใส่หมูตั้งเพราะว่าหมูตั้งมันแพงมันโลละ 400หมูตั้งมันหนึบๆใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
เออมันไปช่วย
อืม
คือจริงๆมันก็เหมือนนะ ส้มตำปลาร้า แล้วไม่ใส่ปลาร้า
อ่
อ่า
แล้วมันจะอร่อยไหม
า
อ๋อ
แล้วเวลาเราค้าขายมันต้องอย่างนั้นสิ
แต่ว่าถ้าไอเนี่ยใส่หมูตั้งมันจะอร่อย
มันจะช่วยให้มันจริงๆมันยังขาดอีกสองอย่างมันจะมีเขาเรียกอะพริก
เลย เอาเหรียญช่วยให้มันนัว
จะบอกว่ามัสตาร์ดมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามัสตาร์ดที่ในห้างมันไม่อร่อย
มันไม่ใช่มันไม่เหมือน
ไม่ใช่
อ่า
กันผมเข้าใจ
ของมัน
แต่บางคนเขาจะใช้เหมือนมัสตาร์ดแทนนะที่เขาแต้ม
ใช่มัน
แต่
เหลืองๆไว้
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเป็น
อันนั้น
ผมก็ไม่รู้ผมก็อยากจะทำเป็นเพราะถ้าทำอันนั้นเป็นนะ
อร่อยกว่านี้
จะอร่อยกว่านี้
หืมอันนี้ขายมากี่ปีแล้วเนาะ
25
25
25 ปี
ปี40เคยกินเมี่ยงคำไหม
อืม
ค่ะ
เอาเมี่ยงคำคุณไปใส่ บางตัวแล้วไม่ใส่บางตัวมันก็เสียรสชาติถ้าคุณ
ไม่ได้
อืม
ใส่บางตัวเยอะเกินไปมันก็เสียรสชาติ
อืม
เมี่ยงคำมันมีส่วนประกอบของมันอยู่แค่นั้นคุณจะไปใส่เพิ่ม
ไอ้ปอเปี๊ยะเนี่ยอยู่ที่แป้งด้วยไหม
แป้งเนี่ยผมทำเองนะถ้าคุณทานร้านอื่นมันไม่นุ่มอย่างนี้เนาะ
ก็เนี่ยผมก็เลยถามลุงเนี่
ใช่
อ่ะ
ยว่าแม่งอยู่ที่แป้งแน่นอน
ทำเอง ถ้าเราไปรับเขาเนี่ย
คนละแบบ
มันโดนลมอะ
ใช่
กินมันไม่นุ่มปากอ่ะ
อืม
อันเนี้ย
คุณเข้าไป
เหนียวนุ่ม
ใช่ใช่ใช่
แล้วคือเรื่องของเรื่องมันคล้ายๆตอนแรกอ่ะมันจะมี เหมือนเรากินแป้งของไอ้โรตีเล็กๆอ่ะมันจะหอมเว้ย
อ่าใช่
จะหอมเหรอ
ใช่แป้ง
<laughs> มันไม่ได้ใส่อะไรเลยแป้งมัน
ของลุงอ่ะ อืม
ผมชอบอีกอย่างคือ
แป้งใส่แค่
น้ำราด
เนี่ย
อ่ะน้ำราดเนี่ยมันสูตรของผมเอง ว่าไป
อืม
อืม
กินร้านไหนไม่เหมือนหรอกใน ดีไอ
ไม่หวานด้วยคือคนอาจจะคิดว่าหวานแต่ไม่ด้วยอันเนี้ย
ในอะไรอะไอที่เขาขาย สุกี้อ่ะ
MK
เออ MK ยังทุก
หวาน
คนกินเขายังบอกสู้ของผมไม่ได้เลย
แต่ว่าคือ MK เขาจะติดหวานของเขาอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
แต่ว่าของลุงเนี่ยจะมันไม่ได้หวานเจี๊ยบไง คือมันจะมีความอวนๆของเหมือนพวกเครื่องเทศของเขาอะ
มันมีเรื่องหลายอย่าง
เนี่ยคือแป้งนุ่มมาก
ปกติลุงก็พันสดตลอดใช่ป่ะ
พันสด ผมจะพันเนี่ยถ้าวันธรรมดาก็5-6
อ๋อแต่นี่กำลังขี่กลับก็พัน
กล่องแค่นี้เอง
อืม
อุ้ย
ประตูหน้าบ้านเขา
ไปไป
เขาออกจากบ้านแล้วเขาคงรอ
ออกไปแล้ว
ไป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 
ครับผมปวดฉี่
ลุง ไป
ผมหาที่ฉี่ไม่ได้
ขอบคุณลุง
ขอบคุณครับลุง
ครับขอบคุณครับ
โหตามมาครับ
เนี่ยผมอยู่สายผมอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะมานี่อยู่ตรงสี่แยกพาราไดซ์
ได้กินแล้ว
อ๋อ
ตรงกบ
สี่แยกพาราไดซ์
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับครับโชคดี
สวัสดีครับเดี๋ยวตามไปกินเดี๋ยวตามไปกินเฮ้ยกินรถจะไปเฮียร้อนชิบหาย ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างจะอินี่นิดนึงครับ รวดเร็วทันใจนิดนึงเพราะว่าลุงบอกเลยว่าเมื่อกี้ลุงปวดฉี่
ใช่
ปวดฉี่เป็นอย่างมากปวดฉี่เป็นอย่างสูงนะครับผม
ครับ เฮ้ยเราเฝ้าแกมาพักนึงแล้วนะ แล้วขี่ผ่านบนถนนแล้วจอดไม่ได้ไง
จอดไม่ได้เมื่อไหร่เราไม่ได้กินหรอก
อืม
เพราะหมดแน่
โอ้โหเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ตรงไหนป่ะเห็นในตู้มีของ
ใช่
นึกว่ายังไงลุงก็ไม่หมดที่ขี่ผ่านเราไปไม่ใช่แป้งหมดแล้ว
จะกลับบ้าน
เจอกลับบ้านแล้ว
แล้วคือ ไอ้ปอบเปี๊ยะเนี้ย เห็นป่ะ คือ option เขาอะ มันมีความหอม แบบนัว รวมกันที่แบบ ผมจะบอกว่าอะไรดีปกติเรากินปอเปี๊ยะ ถ้าน้ำราดมันหวานอะมันจะทำให้ทุกอย่างอะ
ล่ม
ใช่
ล่มสลาย
ใช่ล่มสลายไปเลยเนี่ย ที่ผมยังไม่ปิดคลิปเมื่อกี้ผมจะมาแกะทีละอันว่า
อ่า
กุนเชียงเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อ่า
มันดีมันตั้งแต่กุนเชียงแล้ว
ไอหมูตั้งเนี่ยมันคือหมูยอป่ะหรือว่าไม่ใช่อีก
นี่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
ก็คือหมูแผ่นแบบจีนอ่ะนึกออกใช่ป่ะหมูแผ่นแบบที่เราเห็นตามเยาวราชป่ะ
ไอ้เหี้ยแต่มันยังเด้งว่ะ เนี่ยเห็นป่ะเห็น texture มันใช่ป่ะ
อ่า เห็นอยู่
เนี่ยมันเหมือนมันหมูป่ะถ้าอย่างเงี้ย
หนังเหรอ
เดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยนะ มันเหมือนมันหมู ที่อยู่ใน
ขนมจีบเหรอ
สาคู
เดี๋ยวลองไปถ้าผมกินนะผมอาจจะนึกออก
กัดไปเนี่ยเหมือนเรากินสาคูเลย
เหรอ
ใช่ เฮ้ย น้อยน้อยครั้งที่เราจะกินอันเนี้ย ในนี่นะ
อ่าแล้วรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม
ในปอเปี๊ยะ
เหรอ
ใช่เพราะว่าอย่างที่ลุงบอกเมื่อกี้ในปอเปี๊ยะของทุกเจ้าอะ ไม่ใช่ทุกเจ้าจะใส่อันนี้
อืม
เพราะว่าแม่งแพง
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าแม่งแพงเขาเลยไม่ใส่ ผมว่าตัวแปรสำคัญ คือ โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าตัวแปรสำคัญไม่ได้ทุกอย่างแม่งคือสำคัญหมด
อ่าเท่ากันนะ
ก็พี่สังเกตเดี๋ยวแม่งอร่อยตั้งแต่แป้งแกเลย
อืม พอแป้งกันหมดแกกลับเลยเนี่ยแล้วก็พันพันทิ้งไว้แบบเหลือสักสองกล่องเมื่อกี้ก็หมดแล้ว แล้วพี่คนหนึ่งอัน
เดี๋ยวกูลองกินดู กินทั้งอันกินพร้อมพริก ไปเรื่อยๆ อืมอ่ะคุณกินทั้งอันนะอันนี้นะ คือไม่งแบบ เนียน
อืม
เนียนปากแป้งมันอ่ะ
ใช่ แป้งมันเนียนแล้ว ผมว่าข้างในลุงก็หั่นใหญ่ดีไง
อืม กินพร้อมพริกกินพร้อมพริก
พอหั่นอะ แล้วพอมันกัดอะมันได้เรื่องอะ
ใช่ครับกินพร้อมพริกเสร็จปุ๊บแล้วก็กัดต้นหอมเข้าไปตาม step ของมัน
ให้ความรู้สึกอะไรวะ พอน้ำราดอย่างเงี้ย ผมว่าน้ำราดหมูแดงอะคล้ายๆกัน
เออใช่
เราเลยรู้สึกว่ามันคืออะไรวะ
เออมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้หวานเหมือนน้ำปอเปี๊ยะที่เรากินปกติวะ
อืม แล้วทุกอย่างเหมือนกันตรงไหนบ้างน้ำราดหมูแดงจะกินกับพริกดองแต่อยู่ในซีอิ๊วดำนะ
ที่ผมบอกอ่ะ อ๋อ
มันคือสูตรน้ำราดหมูแดงเว้ย
เออเออเออว่ะเป็นไปได้เป็นไปได้สูงมาก
อืม
ทีนี้คุณลองแกะแผ่นมาแล้วก็กินไอ้นั่นอ่ะ กินแยก
ไอ้เด้งๆมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้เด้งๆมันอ่ะ เห็นว่าถ้าตอนนี้เดี๋ยวผมซูมไปนะ
อืม
ถ้าตอนนี้คนเห็นอ่ะมันจะเห็นถึงเนื้อแป้งของลุงเขาไปเห็นป่ะ
อ่า
มันเหมือนจะหนาเว้ยแต่แม่งนุ่ม
เออนุ่ม
ใช่ใช่ป่ะถ้าเราดูตาเปล่าเนี่ยคือแม่งหนาไปป่ะวะอะไรเงี้ยแต่ว่านุ่มเนี่ยตอนนี้ผมกำลังซูมมันนี่อยู่นะไอตัวมันมันเนี่ยผมอยากให้คนเห็นว่ามันคือคล้ายๆมันหมูแต่ว่าพอกัดไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นุ่ม อ่า เดี๋ยวนะ
แต่ว่าพอกัดไปเนี่ยคุณลองชิมดู
อืม มันเป็นหมูที่ เอ๊ะทำมาเฉพาะปอเปี๊ยะเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่เคยกินนะ
ไม่เคยกินผมถึงบอกว่าเฮ้ย
มันอยู่เฉพาะในปอเปี๊ยะเปล่าวะ
มันเหมือนคนมันเหมือนเราได้กินสาคูไส้หมู
อ่า
ไกลๆนะ
ไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกฟองเต้าหู้ละ
ฟองเต้าหู้ปกติ
อืม
อืม
เออไอหมูนั่นน่ะพิเศษ
ใช่คุณก็ลองกินกุนเชียงเปล่าๆมันดีมาตั้งแต่กุนเชียงด้วยละเพราะกุนเชียงเขาคือแบบ มีรสชาติค่อนข้างจะโอเค
อืมเป็นกุนเชียงดี
ดีเลยแหละ ใช่กุนเชียงดีเลยแหละ
อืมแต่ผมว่าแม่งควรรวมกันอะ
ใช่พอมันรวมกันปุ๊บจบผมบอกเลย
อืม แล้วได้เปรี้ยวจากพริกแล้วก็มาฉุน
โอ้โหแม่งเหี้ยครบ
จริงๆขาดมัสตาร์ดนะ
อย่างเดียว
มัสตาร์ดมันจะกลมอีก
แล้วลุงขายมา25ปีแต่ลุง
อืม
ไม่เอามัสตาร์ด
มาใช้
มาใช้เพราะว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอ
อืม
25ปีนะ โอ้โหแสดงว่า ถ้าขายมาได้20กว่าปีเนี่ยโดยไม่มีมัสตาร์ดแล้ว คนไม่ได้ เอะอะ
อืม
น้ำราดอะผมบอกเลยว่า มันมีความหวานนิดเดียวแต่ว่ามันมีความกลมกล่อมของไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรวะสมุนไพรหรือเครื่องของมันอะเครื่องเทศของมันอะ
เครื่องเทศข้างใน
พอพี่พูดเรื่องไอ้น้ำหมูแดงมาคือแม่งแบบไอ้เหี้ยใช่
อืม
แต่แค่น้ำหมูแดงมันจะปี๊ดกว่าแค่นั้นเองนิดเดียว
ได้ น้ำหมูแดงมันต้องแรงกว่าเพราะมันต้องสู้กับข้าวกับหมูที่แบบ
อืม มีกลิ่นอ่ะ
เต็มๆของมันเออ เฮ้ยอันนี้โหดนะ
ถือว่า ไม่เสียแรง ที่ขับตามมา
ครับ
โอ้โหโคตรเด็ดอ่ะ
อืมที่แรกนึกว่าเหี่ยวแล้วนะเพราะว่าลุงไม่พันสดแล้วใส่กล่องให้แล้วรีบไปปวดฉี่
ใช่แกปวดฉี่นี่คือครั้งแรกที่เราได้กินปอเปี๊ยะแบบป๊อกๆนะ
ปอเปี๊ยะซิ่ง
ปอเปี๊ยะซิ่งอ่ะเนี่ยในรูปแบบแบบเหมือนป๊อกๆเลยอ่ะเนี่ยโคตรเท่เหมือนเดิมครับ
อ่า
เจออะไรที่วุ่นวายวุ่นวายหรือรีบๆอย่างนี้แต่ถ้าเรามองแล้วว่าน่าสนใจ
อืม
เดี๋ยวเจอกัน
โอ้โห
<laughs> เจอกัน EP หน้าไปครับ
จะไปหาป๊อกป๊อกได้ลุงมาก่อนนะไอ้โหป๊อกป๊อกลูกลุงอ่ะ มา11:30หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวผมแก้ทางใหม่เดี๋ยวกูตื่นเช้าอีกเอาใหม่
โอเค ไปครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ไปไป